คลิปนี้เราจะมาดูการเย็บเกล็ดของผ้าถุงหรือกระโปรงนะคะ อันนี้เราได้กลิ้งหรือว่ากดรอยจากแพทเทิร์นเรียบร้อยแล้วนะคะ เกล็ดทุกเกล็ดเราก็จะเย็บกันนะคะ แต่ก่อนที่เราจะเย็บให้ใช้เข็มหมุดนะคะนำทางเพื่อเวลาเย็บจะได้สะดวกนะคะ กลัดแบบนี้นะคะ จะกลัดจากข้างบนไปข้างล่างเกล็ดหรือจากข้างล่างเกล็ดไปข้างบนก็ได้นะคะ แต่เวลาเย็บเนี่ยก็ต้องเย็บมาจากด้านบนนะคะ ทุกเกล็ดก็จะทำแบบนี้เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวก็จะสาธิตการเย็บให้ดูนะคะอันนี้กลัดหมุดเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะไปเย็บพร้อมๆกันนะคะ
ตาม
เวลาเย็บนะคะ
แนวเข็มหมุดที่ปักไว้นะคะ
ปักเข็มนะคะ แล้วก็ เราจะเอาเข็มหมุดออกทีละ ทีละอันนะคะ แล้วก็เย็บไปนะคะตอนเย็บเราก็ย้ำก่อนนะคะค่อยๆเย็บนะคะ แล้วก็ พอมาถึงปลายของเกล็ดนะคะ เราจะไม่ย้ำนะคะ เราจะเว้นได้ไว้ประมาณ สองถึงสาม นิ้วนะคะ ไว้ผูกนะคะ ผูกสองครั้งนะคะ เราจะไม่ย้ำนะคะ เพราะว่ามันจะมีผลกับด้านนอกของด้านถูกนะคะ ด้านถูกคือด้านนอกของผ้าถุงนะคะ มันจะนูน มันจะไม่สวยเรียบนะคะ เราก็ใช้วิธีการแบบนี้นะคะ ทุกเกล็ด แนะนำเพื่อนๆว่าให้เย็บหมดทุกเกล็ดก่อนนะคะ แล้วปล่อยด้ายไว้ แล้วก็ค่อยมาผูกครั้งเดียวกันพร้อมๆกันเลยนะคะ งานมันจะออกมาไวนะคะถ้าเกิดเราเย็บไปแล้วก็ผูกไปอาจจะช้าไปนิดนึงนะคะ เพราะว่างานเราก็ต้องมีหลายชิ้นใช่ไหมคะ มันมีชิ้นหน้าชิ้นหลังแล้วก็ชิ้นซ้อนในอย่างค่ะนะคะ กระโปรงทุกทรงเหมือนกันที่มีเกล็ดก็ทำแบบนี้หมดนะคะ หลังจากผูกแล้วนะคะ เราก็จะนำมารีดนะคะ ทุกครั้งก็จะต้องมีการรีดนะคะการรีดนะคะ ฝั่งนี้ฝั่งซ้ายสุดเนี่ยจะเป็นสะโพกนะคะ ขวาสุดก็จะเป็นป้ายนะคะ ก็คือด้านของสะโพก เราจะเกล็ดต้องหันมาตรงกลางนะคะ ให้หันเข้าหากันนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็รีด หันเกล็ด ไปตรงกลางนะคะ ไปใน ด้านเดียวกันนะคะ หันคือว่าหันเข้าหากันนะคะ ตามภาพเลยนะคะ ใช้มือ นำทางนิดนึงนะคะ แล้วก็รีด เกล็ดจะได้ออกมาสวยงามนะคะ ด้านนอกก็จะสวยงามแบบนี้นะคะ จะมองไม่ค่อยออกนะคะว่าเป็นเกล็ด มันจะกลืนไปกับลายผ้าเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ